เอาพ่อใหญ่สาสิไปหยังคือส่งฟ้าวส่งฟังแท้
เฝ้าไปหาหมอโรงพยาบาลศรีวิไลสะดอกไข้มาสองสามมือแล้วย่านเป็นไข้ชิกุนคุณยา
โบ้ยเว้าภาษาฝรั่งอีกแม่นโรคอีหยังล่ะ
ชิกุนคุณยาหรือโรคไข้ปวดคอยุงลายมันเกิดจากยุงลายกัด
โอ้ติ
ยุงลายนี่เฮ็ดให้เกิดได้หลายโรคตัวบ่ว่าสิเป็นไข้เลือดออกโรคติดเชื้อไวรัสซิกา
ติ เจ้าสิยากอีหยังพ่อใหญ่สา คันบ่อยากเป็นก็อย่าให้มันกัดยุงลายน่ะ
อืมยุงลายมันสิถามอีพอก่อนอยู่ตัว อันเจ้าแม่นพ่อใหญ่สาบ่เออข่อยบ่กัดก็ได้ เออเจ้าเป็นหมอติโอ้ยข่อยบ่กัดดอกข่อยบ่กัดดอกฮะเจ้าเป็นตำรวจโอ้ยผ่านผ่านผ่านบ่กัดบ่กัดมันสิบอกเจ้าอยู่หั่นแล้วอีพอ
แน่อสมเพิ่นบ่แจกทรายอเบดเจ้าติ
โอ้เอาให้อยู่มื้อนั้นข่อยเปิดหลงเออเห็นทรายอาเบดว่ามันเข้าครัวห่วยเอาไปใส่ลาบเนื้อซะแล้วขี้แตกขี้แตนก็ยังวะ ยุงลายเป็นพาหะนำโรคร้ายโรคไข้เลือดออกโรคติดเชื้อไวรัสซิกาโรคไข้ปวดคอยุงลายหรือชิกุนคุนยาถึงสิกำจัดโดยวิธีการฉีดพ่นยุงลายมันก็เกิดขึ้นไม่ได้หยุดลูกน้ำยุงลายเริ่มได้ที่บ้านคุณ โดยใช้มาตรการสามเก็บป้องกันสามโรคหนึ่งเก็บบ้านทำความสะอาดบ้านให้ปลอดโปร่งเก็บเสื้อผ้าเข้าตู้ให้เป็นระเบียบเป็นที่เป็นทางบ่ให้มีหมองเกาะพักของยุงลายบ่ให้มีมุมมืดมุมอับชื้นสองเก็บน้ำปิดฝาโอ่งให้สนิทล้างเปลี่ยนน้ำในภาชนะอย่างเช่นโอ่งอ่างแจกันทุกๆเจ็ดมื้อปล่อยปลากินลูกน้ำยุงลายใส่ทรายอะเบตสามเก็บขยะกระป๋องยางรถหม้อแหกแต่กระโปที่ขังน้ำอยู่ข้างเฮือนความทิมว่าแต่เห็นอย่าให้เป็นหมองเพาะพันธุ์ยุงลายนอนกลางเว้นอย่าไว้ใจกลางมุ้งให้ถึงเด็กน้อยและผู้ใหญ่ปลอดภัยกันสุคนสามเก็บเฮ็ดได้ทุกบ้านทุกสัปดาห์เพื่อครอบครัวเพื่อคนที่คุณรัก
โอ้ย
ร่วมกันกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายหากมีอาการไข้ติดต่อกันเกินสองมือต้องเฝ้าไปหาหมอและที่สำคัญยาซื้อยากินเองโดยเฉพาะยาลดไข้ที่มีตัวยาแอสไพรินหรือยากลุ่มเอนเซดอาจเสียให้เลือดออกจนตายได้โรคยุงลายจะสิ้นฤทธิ์ชาวศรีวิไลร่วมใจพิชิตยุงลาย
ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลศรีวิไลสำนักงานสาธารณสุขอำเภอศรีวิไลและรพสตทุกแห่ง
อืมมาแต่ใส่น้อหมอนี่
ยุงลายน้ำไข้เลือดออกบ้านในบ้านนอกก็ยังเป็นปัญหา เชิญชวนหมู่ชาวประช มามาเชิญมาอย่ามัวรีรอ ไข้เลือดออกนั้นเป็นเรื่องใหญ่ หากเป็นแล้วไซอาจถึงตายได้เชียวหนอ หากท่านบ่อยากพบพ่อ ทุกคนนั้นหนอต้องร่วมแรงร่วมใจ จังได้อาย ได้อายอยู่เฮือนพี่ชายมีน้ำใสจากแองมีแมงงองแงงลอยเล่นบ่นอ ขั้นแม่นพ่อให้จัดการมันสาหาน้ำไม่มาเปลี่ยนสะเด้อเด้ออาย ยุงลายไข่ไว้เรียราดตามถุงขาดขาดกระป๋องกะลา หากมีน้ำขังไว้แล้วนะ พวกยุงจะมาไข่ไว้มากมายแล้วมันจะกลายเป็นยุงร้ายกัดคนสนบ่ทัน บ่ทันเฮามาป้องกันอย่าให้มันได้ใหญ่ใส่อเบดอยู่ใส่หามาใส่ถ้าแม่อูแองใส่อย่าได้ลืม ฟ้าห้องตึมฝนสิลังลงมาไข้เลือดออกสิทำหา เฮามาพา เด้อกันละตาน